สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันในคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับ กับงาน แก้ไขปัญหาเครื่องยนต์นะคันนี้ Ford Everest เครื่องยนต์ 2.5 นะครับมาด้วยอาการ ความร้อนขึ้นนะแล้วก็น้ำมันเครื่อง เข้าในหม้อน้ำในระบบน้ำนะปัญหาของคันนี้ ต้องทำการเปิดฝาสูบออกมาไปดูนะเดี๋ยวเราเปิดฝาโปร่งให้ดูว่าเป็นแบบไหนนะครับ มาดูคันนี้นะฮะเบื้องต้นก่อนที่เรา จะทำการรื้อให้ดูก่อนนะครับชัดเจนนะเห็นฝาหม้อน้ำไหมเราเปิดขึ้นมาจะมีคราบน้ำมันเห็นไหมครับ นี่นะ นี่ ติดมือเลย คันนี้ นี่คราบน้ำมันนะแล้วก็ความร้อนขึ้นนะครับ คันนี้เล่าเท้าความนิดนึงนะ เป็นปัญหานะคือ FC นะลืม ปิดฝาหม้อน้ำ นะขับไปแอร์ไม่เย็นความร้อนขึ้นเครื่องยนต์ดับเองนะ ตอนนี้เดี๋ยวเรา จะทำการนะครับเปิดฝาสูบนะฮะดู ถึงปัญหาที่เกิดนี้นะดูว่าตรงไหนจะเป็นปัญหานะคราวนี้เราจะเปิดฝาสูบนะครับทีมงานเรากำลังรื้ออยู่นะฮะ เปิดฝาสูบออกมาให้ดูกันนะครับ ร้อน ดับเองนะครับคันนี้ เอามาดูนะ คันนี้ทีมงานเราแกะออกมาแล้วนะฮะสภาพเสื้อสูบนี้ก็ยังสวยอยู่เลยนะครับ กิ๊บกิ๊บเลยนะดูปลอกสูบเด็ นิ่งอยู่เลยคันนี้เนี่ย ก็ หลักๆของ คันนี้ ปัญหาน่าจะเกิดจาก นี่เขาเรียก ออยน้ำมันเครื่องนะครับ หรือว่าฝาสูบกันแน่ นะ <laughs> อันเนี้ยผมถอดออกมาหนึ่ง เราเปิดดูเพื่อความชัดเจนนะฝาสูบนะฮะต้องนำไปอัด น้ำนะฮะ อัดน้ำ ดูตาน้ำแล้วก็ดูพวก ทางเดินน้ำมันนะมันจะมีปัญหาหรือไม่นะฮะ เวลารื้อต้องรื้อให้หมดนะเพราะว่า น้ำมันที่เข้าไปใน ระบบน้ำนั้นอันตรายนะคือท่อน้ำพวกนี้จะบวมหมดเลยนะ ตามจุดต่างๆที่เป็นท่อน้ำนะ เดินทางเดินน้ำเนี่ยเราจะเปลี่ยนใหม่หมดทุกตัวนะเพราะว่าท่อน้ำคันนี้เนี่ยบวมหมดแล้วนะครับ มาดูนะฮะ นี่ตัวออยน้ำมันเครื่องที่เราถอดออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอามาอัดน้ำเป่าดูนะฮะว่ามันรั่วมันอะไรไหมนะครับถ้าไม่รั่วก็ประกอบกลับนะครับ แต่คันนี้หลักๆเลยนะคือหนึ่ง คันนี้ FC เรานะลืม ปิดฝาหม้อน้ำนะฮะ ลืมปิดฝาหม้อน้ำแล้วความร้อนก็ขึ้นนะแล้วเครื่องยนต์ก็ดับเองนะ ถือว่าหนักอยู่นะหนึ่ง ต้องเอาฝาสูบไปทำการตัด น้ำเช็ครั่วนะครับแล้วก็ดูว่าฝาแตกไหมทำไมน้ำมัน เครื่องมันไหลเข้าไปในระบบน้ำในทางเดินน้ำนะครับ เต็มหม้อน้ำเลยนะฮะ นี่นะฮะฝาสูบ ตรงนี้เราก็ต้องดูด้วยว่ามันโก่งไหมนะฮะ ต้องเช็คดูให้หมดให้ลงกลึงนะจัดการให้นะสำหรับ เคสนี้นะฮะ เอารอตามนะว่าคันนี้หลักๆเลยทำไมถึงน้ำมันเครื่องเข้าใน ระบบน้ำนะครับในเครื่องยนต์นะครับ สำหรับฝาสูบ Everest เครื่องยนต์ T5 คันนี้นะครับ ใส่หน้าไปที่ 0.2 นะสามารถใช้ประเก็นเดิมได้นะครับ วาล์วทำให้ใหม่นะครับซีลวาล์วนะทำใหม่หมดเลยนะ วันนี้ส่งลงกลึงเจ้าประจำนะครับ ซีลวาล์วเปลี่ยนบ่าวาล์วตีใหม่นะครับ คราวนี้เดี๋ยวให้ทีมงานเราไปประกอบนะส่วน ออย น้ำมันเครื่องนั้นแตกนะครับเกิดจากความร้อนที่ทำให้ ออยเป็นปัญหานะการ สั่งอะไรมาเปลี่ยนให้ใหม่นะครับสำหรับออย ตอนนี้ วางไปเกณฑ์ฝาสูบลงไปแล้วครับ เตรียมจะปิดฝาสูบแล้วนะครับ ที่ใช้กับฟอร์ดคันนี้เป็นอะไรแท้ทุกชิ้นนะครับ เบิกศูนย์นะ กว่าจะได้ของครบใช้เวลาอยู่3 วันนะครับ
ไปทางไหนล่ะเธอจับไปเนี่ย ขึ้นปะ ไม่ผิดหรอ ขึ้นปะ อันเยี่ยมก็
สังเกตนะ ตำแหน่งรูน็อตนะ ก็ประกบฝาลงไปเลยนะครับ กรุบ
เอาน็อตฝาสูบมา
ฝาสูบโก่งนะครับคันนี้ ใส่หน้าไปนะครับ
น็อตฝาสูบจะระบีมา
แล้วก็ ฝาสูบ ทำวาล์วใหม่
น็อตฝาสูบ
นะ ประกอบวาล์วใหม่ เขาเรียกว่าทำ บาวาล์วนะทำใหม่เลยนะเดี๋ยวเป็นปัญหานะแล้วก็ซีลวาล์ว เปลี่ยนใหม่นะครับผม ต่อไปก็ใส่น็อตฝาสูบนะ ขันด้วยด้ามปอนนะ นะ ขัดก้อน ตามด้วยขันองศา เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เครื่องเย็นตัวนี้นะฮะ ออยนะ สั่งตัวใหม่มาให้นะ นี่นะครับ ตัวที่รั่ว ออย ระบายความร้อนน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ระวางกระเดื่องวาล์ว ลงไปแล้วนะครับ วางแคมนะอันนี้รถซิ่งนะครับ
ครับ
วางแคมรถซิ่ง
เอาเลเวลมันบ่มีบ่
สั่งไม่มีของ ปั๊มน้ำหาของยากมากเลย ตอนนี้ทีมงานเรากำลัง วางแคมนะ เอ๊ะทำไมอันนี้มันไม่เหมือนกันนะครับ มันมีนอกกับในทำไมวางไม่เหมือนกันอ่ะ
ฟันตรงนี้ ฟันตรงนี้ มีหน้าที่ ให้เซ็นเซอร์ จับองศาการจุดระเบิด
โอ้ประมาณนี้
ฝั่งนี้ไม่มี
อ๋อนี่ใส่ไปข้างในได้ไหมอันนี้
ถ้าจะใส่กับกันเนี่ยใส่อย่างนี้ก็ใส่ได้นะเดี๋ยวจะใส่ให้ดู
ใส่ได้ไหม ไหน ไหนขอมาดูขอมาดูใส่ได้ไหม
ใส่ได้นะ ใส่ได้เนี่ย
โอ้ใส่ได้
ใส่ได้เนี่ย
แต่ว่ารถจะสตาร์ทติดไหม
สตาร์ทขี้แตกเลยไม่ติด
โอ้ตายแล้วต้องใส่แบบนี้นะฮะถึงถูกต้องนะครับ
นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหม
นี่ให้ดูให้ดู โอเคนะครับ ใส่ผิดสตาร์ทไม่ติดนะใส่ยังไงก็ได้นะฮะ
ใส่ผิดชีวิตเปลี่ยน
โอเคนะครับกับความรู้เล็กๆน้อยๆนะกับการประกอบเครื่องยนต์ใน Ford T5 wl นะครับ ตอนนี้ทีมงานนะครับ วางแคมเสร็จก็ใส่สายพาน timing นะ ตั้ง mark เสร็จเรียบร้อยนะครับ นะจะเล่าอีก หนึ่งเรื่องราวของคันนี้ที่เป็นปัญหานะครับ ออยตัวนี้ รั่วแตกนะฮะแล้วก็ อีกอาการหนึ่งของคันนี้คือ FC เรานะลืมปิดฝาหม้อน้ำนะครับเลยทำให้ ฝาสูบตัวนี้โก่งนะเป็นปัญหานะครับ ตอนนี้เราจัดการให้ ทั้งสองอย่างแล้วนะที่เป็นปัญหานะฮะจบแน่นอนนะปัญหาเรื่องน้ำเดือดน้ำดันนะครับของคันนี้นะครับ แล้วก็อะไรนะน้ำมันเครื่อง เข้าในระบบน้ำนะฮะ คันนี้นะฮะ ตัดวาล์วน้ำมาเรียบร้อยวาล์วน้ำไม่มีมาเลยนะโชคดีเราแกะดูก่อนนะครับ ถามว่าใส่วาล์วน้ำดีไหมดีนะครับผมเพราะว่าอุณหภูมิความร้อน
สูบหนึ่ง นี่
ก็จะคุมแบบ พวกกระบอกสูบด้วยนะ ถ้าถอดวาล์วน้ำออกนะความเย็น นะก็จะหมุน
ต่างว่า
ไวนะอุณหภูมิในห้องเครื่อง มันจะเย็นเกินนะ แล้วทำให้กระบอกสูบของเราเป็นคลื่นนะเกิดเป็นคลื่นคือระยะยาวนะ
อยากได้หมด
ถอดดีไหมดี <laughs> แล้วแต่ นะแต่ถ้าจะรักษาเครื่องยนต์ไว้นะก็คือใส่ดีกว่านะครับ
เอา
ผมแนะนำนะใส่กลับคืนดีกว่าครับผม
ไป
ไปต่อนะคราวนี้ทีมงานเราประกอบ ชิ้นส่วนอะไรต่างๆ ใกล้ครบเกือบหมดแล้วนะฮะน้ำมันเครื่องเติมแล้วตอนนี้เติมน้ำเปล่าเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อทดสอบนะครับ น้ำยาหม้อน้ำไว้เติมทีหลังนะฮะ หัวฉีดเทสแล้วปกตินะฮะ อะไรประกอบให้หมดมีเพิ่มเติม ขึ้นมาคือ หม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำนั้นพยายามล้างแล้ว ตันนะครับน้ำมันเข้าไปอยู่ด้านในอุดตัน เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่เพิ่ม1ใบนะครับ ตอนนี้กำลัง เติมน้ำอยู่นะก่อนที่จะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ หัก เดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่ง จะเปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนแล้วต้องเบิกของ เช็คน้ำเติมเต็มแล้วนะ น้ำมันเชื้อเพลิงแยกแล้ว ทดสอบครับ ทดสอบ
เอาเนี่ย
ทดสอบ
เอาดีๆ
ทดสอบทดสอบ ไม่รู้ดิ เสียง เครื่องมันจะอืดๆนิดนึงฮะ เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติด ไปไป โอ้ติดขึ้นมาแล้วนะฮะ ครับ T5 wl คันนี้นะที่เราทำการซ่อมเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ติดแล้วนะหลังจากนั้นก็ สตาร์ท run ไว้ก่อนนะดูการรั่วซึมมีไหมนะฮะ น้ำรั่วไหมนะเช็คก่อนนะก่อนที่ จะออกวิ่งทดสอบทดลองนะครับ เสียงเครื่องยนต์เงียบกริบ อ้าว Everest คันนี้นะครับหลังจากที่เราประกอบเครื่องยนต์เสร็จแล้วสตาร์ทเครื่องนะฮะทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วนะฮะคันนี้ ความร้อน ครึ่งหนึ่งแล้ว นะฮะ น้ำมันก็ยังพอวิ่งได้อีกหลายร้อยโลนะเดี๋ยวไปวิ่งทดสอบทดลองนะครับคันนี้ ตึ้งใส่เกียร์ถอยหลัง เดินหน้า อ้าวติดเบรกมือนะครับ <laughs> ปลดเบรกมือ มา ได้ ก่อนออกลองก็ต้องเช็คดูนะน้ำเนิ้มขาดไหมนะผมดูเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ ว่าโอเค ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ อากาศเริ่มร้อนค่าฝุ่น ก็เยอะนะฮะ เมืองหลวงเราตอนนี้ทั้งอากาศร้อนทั้งฝุ่น PM 2.5 นะฮะสำหรับ FC ที่อยู่ในเมืองก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะการใส่แมสสวมแมสนะฮะ มีผลนะกับร่างกายของเรานะระวังให้ดีนะฮะดูแลสุขภาพด้วยนะครับ กับคันนี้ ผมจะวิ่งลองยาวๆไกลๆเลยนะครับ วิ่งออกไปนู่นเลยนะนอกเมืองนะครับ สังเกตอัตราเร่งนะก็ถือว่า วิ่งจูดจาดปูดปาดเลยนะครับคันนี้ สังเกตที่ความร้อนนะครับผมเวลาเราวิ่ง นะต้องสังเกตให้ดี คันนี้มีเพิ่มเติมนะครับ1คือหม้อน้ำ2วาล์วน้ำนะครับเพราะว่าวาล์วน้ำ เพิ่มเติมเข้ามาคือเขาถอดออกนะฮะคันนี้ ถอดวาล์วน้ำออกวาล์วน้ำไม่เหลือนะครับ หม้อน้ำก็พยายามล้างให้แล้วนะใช้ น้ำยาล้างกัด ออกไม่หมดนะครับ ออกไม่หมด เปอร์เซ็นต์ที่จะย้อนกลับมาหาเรามีอีกนะเลยตัดสินใจเปลี่ยนหม้อน้ำนะ ใส่ใบใหม่หนาขึ้นนะครับหนาขึ้นกว่าเดิมนะครับ อ้าว เดี๋ยวแรกกันนี้ จบแล้วนะครับความร้อนปกตินะ วิ่งอัดรอบสูงสูงวิ่งไกลๆยาวๆจบงานนะคันนี้ ปัญหาเกิดจาก FC ลืมปิดฝาหม้อน้ำ <laughs> นะครับ แล้วก็ ประจวบเหมาะออยแตกพอดีนะครับ ผสมลงกันเลยนะฮะ น้ำมันเข้ามาในระบบน้ำนะฮะทำให้เกิดความร้อนขึ้น น้ำเลยเดือดเลยดันนะคันนี้ แล้วก็ ฝาสูบนะโป่งนะฮะ ก็ต้องใสนะครับ ใส่หน้าเปลี่ยนประเก็นใหม่ใช้ประเก็นเดิมนะครับ คันนี้ ขันปอนอัดองศานะฮะแน่นตึ๊บ ไม่เกิดปัญหานี้กลับมาอีกแน่นอนนะฮะจบงานแล้วสำหรับคันนี้นะฮะ Ford Everest เครื่องยนต์คอมมอนเร็ว นะ คันนี้ FC บอกถ่ายลง YouTube ให้ด้วยนะฮะ ได้เลยนะเดี๋ยวจัดการให้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะบอกนิดนึงนะครับคือ ต่อไปอู่เรามันจะมี2ที่นะครับก็คือเปิดเพิ่ม เติมเพราะว่า บางทีงานมาเยอะนะรับไม่ไหว ไม่ที่จอดไม่พอนะอู่มันเริ่มเล็กลงนะครับ ก็อีกที่หนึ่งฝากหน่อยก็คือตรง ถนนปากเกร็ดติวานนท์นะครับซอย38นะฮะ ถนน ปากเกร็ดติวานนท์นะฮะซอย38ก่อนทางเข้าเมืองทองนะครับ อยู่ซ้ายมือเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยฮะเข้าไปในซอยประมาณ150เมตรนะครับ นะเข้าไปในซอยประมาณ150เมตรนะฮะ อู่อยู่ซ้ายมือเลยนะครับ ตรงนั้นก็จะรองรับรถได้เกือบ20คันนะครับ ประมาณนี้นะฮะบอกกล่าว ให้ฟังนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่าง สำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะครับกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ